ขาด ขาดเลยใหญ่ด้วย ใหญ่ไหม โอ้โหสองไม้เขารู้เรื่องเลยครับ ร้อยครับ วันนี้มากับ รอก คูบายเวกห้าร้อยครับผม สือหนึ่งโอครับ พันสลิดสติ๊กครับผม สาย พี สามแบ็คฟ็อกนะครับ นี่ครับ เมื่อวานไม่มีน้ำนะครับร่องนี้ครับ วันนี้น้ำมาจากไหนไม่รู้ สุดยอดครับ ไม่โดนครับ เป็นตัวเลย ไม่โดน ขาดก็ไม่แตกหรอกโอเค จะลองตีเบียดฝั่งนี้ดู ขาด ขาดเลยใหญ่ด้วย ขาดขาดไหน ขาดยาวไหมดูก่อน ขาดอุ้ยโอ้ยขาดช็อก เป็นไงดินนะครับ เป็นไงครับ เหยี่ยวไปกินเลย ช็อกขาดครับดูดิครับ ช็อกขาดโอ้โหดินอยู่นู่นครับ ครับ เหยื่อติดปากอยู่เลย กัดไม่โดนครับ ตัวกัดครับกัดไม่โดนครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยใหญ่ไหม อยู่ไหมเอ่ย มันก็ไม่ดิ้นนะ แล้วมันก็ไม่ดิ้นครับ น่าจะอยู่นะ ใช่ไหม อยู่ไหมเนี่ย อีสามครับงัดให้มันตายไปเลย ตบเป็นกอ นี่ครับนี่ครับ อยู่ อยู่ไหมเอ่ย นี่ อุ้ยขาดแล้ว ขาดยาวด้วย ขอลุงเข้ามานะครับ หงายลุงนี่สวยมากครับแต่ไม่กล้าตกครับ ว่าเราขอลุงเข้ามาเอาเหยื่อเราครับ นี่ข้างบ่อลุงครับ จริงๆแล้วที่เขากั้นไว้เนี่ยคือกั้นปลาช่อนห้ามไม่ไม่ให้ปลาช่อนเข้านะครับ เพราะบ่อเลี้ยงกุ้ง จะขอเข้ามาตกก็น่าจะได้ครับแต่มันจะเป็นการ รบกวนเขาเกินไปครับ เราก็ไม่ กวนเขาขนาดนั้น ยังไงก็มีตัวครับตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ย เวิร์กเนี่ยมีตัวแน่ครับ แต่ว่าเรา จะมาเอาเหยื่อเราคืนครับ เราไม่รู้ว่าเหยื่ออย่างเดียวด้วยหรือเปล่า ฮึบฮึบ นี่ครับ ติดอยู่ตรงนี้ครับ อ้าวแล้วสายเราไปไหนอะ เมื่อกี้ติดอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หลุดไปแล้วครับ นี่ครับสามมาลงกับเก็บครับ ปลาหลุดไปก่อนแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับผม ลองดูหมายนี้ครับ ภาพดีมากสวยมาก ที่เห็นปลาจิบนะครับตรงแหน่ๆนะครับแต่ไม่รู้เป็นปลาช่อนหรือเป็นปลานิล เพราะว่ามันอยู่แหน่ครับขึ้นน้ำสวยด้วย เฮ้ยใช่ไหมช่อนนี่ว่าไม่กัดนะ ช่อนหรือปลานิลเมื่อกี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับมันกัดแล้วครับบอกแล้วมันมีตัวอยู่บนแหน นี่ บอกแล้ว บอกแล้วว่ามีตัวอยู่แหนครับ ช่อนจริงๆเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลย เนี่ยมันจะเป็นแหนตรงนั้นนะครับ ตรงแหนแล้วนะผมเห็นที่แรกผมเห็นจิบแล้วมันกัดนะครับเมื่อกี้ เห็นขึ้นจิบนะครับแล้วตีใส่ แล้วมันก็ออกมา กัดไม่โดนครับทีแรกครับ ก็เลยตีย้ำๆไปครับ กัดเลยครับ มันเป็น มันจะเป็นแหนครับช่วงนั้นครับ ครับแล้วก็ ปลาก็จะไปดักซุ่มรอกินเหยื่อครับเพราะว่าน้ำไหลๆเรื่อยๆนะครับ นะครับ โดนเลยครับนะครับ สุดยอดนะครับ